สวัสดีครับ วันนี้ผมเขตนะครับ จะมาแนะนำวิธีการต่อระบบไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปที่กล่อง control ของปั๊มบาดาลนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต่อกันเลยครับผม ครับผมผมจะแนะนำวิธีการต่อระบบไฟ แผงโซลาร์เซลล์เข้ากับกล่อง control นะครับ ทีนี้ให้ดูคู่มือก่อนคู่มือเนี้ยจะติดไปกับตัวสินค้านะครับ สังเกตรูปนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อเข้ากับกล่อง control จากกล่อง control ต่อเข้าตัวปั๊มนะครับนี่คือเป็นผังที่หนึ่งนะครับส่วนผังที่สองเราจะบอกเรื่องวงจรและรายละเอียด สังเกตนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีขั้วบวกหนึ่งเส้นขั้วลบหนึ่งเส้น นะครับ เข้าตามนี้เลยก็ดูนี่ประกอบด้วยนะครับผม นี่นะครับจากสายสองเส้นนี้นะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับตามนี้เลยนะครับเข้าขั้วบวกเข้าขั้วบวกนี่นะครับ ขั้วลบเข้าขั้วลบนะครับผมส่วน U V W อันนี้เป็นสายที่ต่อเข้ากับตัวปั๊มบาดาลนะครับผม ครับส่วน ส่วนช่องต่อไฟเนี่ยนะครับจะมี นี่นะครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ขาห้าขาหกขั้นตอนการต่อแบบนี้เลยนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้านิดนึงครับผมว่ากรณีที่เกิดลูกค้าไม่ได้ต่อสวิตช์ลูกลอยที่ถังเก็บน้ำไม่เป็นไรครับผมแต่กรณีที่สองปุ๊บกรณีที่ขาสามกับขาสี่เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย ไม่ได้ต่อสวิตช์ลูกลอย ของถังเก็บถังถังน้ำนะครับหมายถึงว่าบ่อบ่อที่ที่ปั๊มใช้อยู่เนี่ย กรณีที่ไม่ได้ต่อลูกลอยให้ต่อตรงนะครับไม่งั้นปั๊มจะไม่ทำงานครับผมถ้าสังเกตดูตัวนี้เขาจะเขียนบอกไว้เลยครับ ว่ากรณีที่ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีการต่อลูกลอย ให้ต่อตรงมิฉะนั้นปั๊มจะไม่ทำงานครับผมอ่านี่นะครับผมต่อตรงไว้เพราะว่าผมไม่ได้ต่อลูกลอยถ้าเราไม่ต่อตรงนี้ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนขาห้า กับขาหกอันนี้เขาจะต่อเป็นสวิตช์อยู่แล้วนะครับเป็นสวิตช์ภายนอกเขาเขียนว่าสวิตช์ภายนอกสำหรับเปิดปิดปั๊ม ครับผมทีนี้ผมจะ การต่อนะครับผมจะแนะนำ เบื้องต้นก่อนที่จะต่อระบบไฟเข้ากับตัวกล่อง control ให้วัดก่อนนะครับ ว่าไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเท่าไหร่ครับผม ขั้วลบก็วัดที่ขั้วลบนะครับให้ปรับโวลต์ ดี ซี ให้ปรับ มิเตอร์ไปที่ตำแหน่งโวลต์ ดี ซี ก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วลบเข้าขั้วลบครับผม ขั้วบวกเข้าขั้วบวกครับผม อ่าไฟมาประมาณสามสิบเอ็ดโวลต์ ครับผม สามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ซึ่ง สามสิบเอ็ด โวลต์เนี่ย ใช้กับปั๊ม บาดาลโซลาร์เซลล์ของกล่อง control รุ่นนี้ได้ เพราะว่าเขาจะบอกไว้นะครับว่าโวลต์ที่ใช้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ครับผม และต้องไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ เมื่อกี้เราวัดได้ประมาณ สามสิบเอ็ด โวลต์ ซึ่งมันอยู่อยู่ในกรอบนี้ครับผม คราวนี้พอเราวัดมิเตอร์แล้ว เรารู้แล้วไฟมา สามสิบเอ็ด โวลต์ ใช้กับกล่องนี้ได้ แล้วก็ต่อเลยครับ ขั้วลบเข้ากับขั้วลบนะครับผม ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้วบวกเข้าขั้วบวกครับผม ครับ อ่าพอเราต่อไฟ power show เห็นไหมครับ ไฟ power โตโชว์นะครับ ไฟ power จะโชว์นะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ จากนั้นเราเปิดใช้งานก็คือสวิตช์จะปิดอยู่นะครับ จากตำแหน่ง off โยกขึ้นเป็นตำแหน่ง on อ่า ไฟ running show จะได้ยินเสียงปั๊มใช่ไหมฮะ ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วครับผม ปั๊มทำงานแล้ว ครับผม อันนี้เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ส่วน สเกลที่เขียนไว้ที่หน้าปัดนี่นะครับ ไฟโชว์ที่แท้งเนี่ย กรณีถ้าเกิดว่า ลูกค้าต่อระบบลูกลอยที่ใช้กับ แท้งเก็บน้ำเนี่ยกรณีที่เกิดน้ำแห้งเนี่ย ไฟจะโชว์ ครับผม ไฟจะโชว์ แต่ถ้าเกิดได้มีน้ำปกติไฟจะไม่โชว์นะครับ แล้วก็เวล อันนี้ที่ผมบอกไว้ ถ้าเกิดกรณีแล้วเกิดเราไม่ได้ต่อตรงไว้เนี่ย ไฟจะโชว์ ปั๊มก็จะไม่ทำงาน ครับผม จะเป็นระบบ safety ของเขา ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต่อลูกลอยก็ต่อตรง แต่ถ้าเกิดต่อลูกลอยก็คือต่อลูกลอยใช้ได้เลย อันเนี้ยตำแหน่งนี้จะเป็นลูกลอยของ บ่อที่ปั๊มบาดาลดูดขึ้นมา ส่วนสัญลักษณ์แท้งเนี่ย เป็นเป็นเป็นแท้งเก็บครับผม เป็นแท้งเก็บ ส่วน alarm ไฟตัวนี้ alarm กรณีที่เกิดเครื่องมีปัญหาหรือ error ไฟ alarm ตัวนี้จะโชว์ครับผม สเกลก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัว หลอด แอล อี ดี จะโชว์บอกตำแหน่ง อันนี้ power พอเสียบ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าปุ๊บ power โชว์แล้วครับผม พอเปลี่ยนจากเปิดสวิตช์จาก off เป็น on ไฟ running โชว์ ครับผม อันนี้คือปั๊มทำงานปกติ เนี่ยครับ ขั้นตอนการต่อของ <laughs> control แผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่อยู่ประมาณนี้ครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมวิธีการต่อครับผมสามารถสอบถามได้ตามข้อมูลนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ